สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาว iheretv แล้วก็แฟนๆข่าวรั่วคั่วร้อนในวันนี้นะคะ หลังจากที่ต่อคิวกันมาตั้งแต่ตีห้านะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่บริเวณงานแล้วที่พลาซ่าแอทธินีวันนี้พี่แพรจะพามาชมอะไรที่เป็นระดับโลก นักข่าวมากขนาดนี้ แล้วกว่าจะขึ้นมาถึงได้นะคุณผู้ชมต้องแลกบัตรแล้วแลกบัตรอีกเดี๋ยวดูว่าคุณภาพระดับโลกเนี่ยที่จะพาไปชมเป็นอะไร ตั้งแต่ทำข่าวมานะคะคุณผู้ชม ไม่เคยเจออะไรที่ security หนาแน่นมากขนาดนี้ เราต้องเดินให้ถูกทางนะคะเพราะว่าถ้านี้เราเดินไม่ถูกทางเราอาจจะหลงทางได้
สวัสดีครับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่รักนะครับ ผมได้รับการ inform จากผู้จัดการของโรนัลโดเมื่อสักครู่นี้นะฮะต้องขอความกรุณาและขอความร่วมมือช่างภาพทุกคนนะฮะได้กรุณาถอย ไปยืนอยู่ที่แท่นที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎที่ทางทีมบริหารโรนัลโดเขาบอกไว้นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยพี่แพรก็ฝ่าฝูงชนแล้วก็ มหาชนจากสื่อมวลชนเข้ามานะคะอยู่ในตำแหน่งที่เป็น ringside มากที่สุดถึงแม้ว่าจะต้องนั่งพับเพียบเรียบร้อยก็ตาม iheretv ทำเพื่อผู้ชมทุกคนค่ะ อีกนิดเดียวเราจะได้สัมผัสกับซูเปอร์ star ระดับโลกแล้วจริงๆตื่นเต้นมากเลย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Exclusive Press Talk ต่อด้วยการลงนามในสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Toyota Hilux Vigo Champ เป็นปีที่ สอง นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ Toyota Motor ประเทศไทย คุณ Kyoichi Tanada and Mister Cristiano Ronaldo the football superstar.
สวัสดีครับสื่อมวลชนที่รักทุกท่านวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าจำนวนผู้สื่อข่าว เยอะกว่า เป็นปกตินะครับนะ ฟลอเรนติโน โรนัลโด ภาษายากใช่
Uh, my first question is, uh, Toyota Hilux Vigo has enjoyed uh, being the champ, and so as you, Mister Ronaldo, as the champ. Now, how? What's your reaction for being the presenter of Toyota Hilux Vigo for the second year?
Thank you to everybody, all Thai uh, people that support me a lot and I give me very welcome to be here.
ขอขอบพระคุณคุณธนดะ แล้วก็ทีมงานของ Toyota Motor ประเทศไทยทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้เกียรติในการต้อนรับเขาสู่ประเทศไทยในครั้งนี้
This brand is champ, and I think the champ have to to work with the champ. So I'm a champ, so we work uh, Well, and uh, I'm very proud uh, for that, and uh, I'm very happy for that.
Toyota Hilux Vigo Champ ก็เป็นแชมป์ในประเภทของรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย ส่วนคุณโรนัลโดเองบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขานะครับกับการที่เขาเป็นแชมป์
To believe in myself, to believe what I can do um, every year, every season, and to never give up. Uh, I think basically is a awards not just for, for my career, for my, my job, but for the all persons, is to believe in themselves, and uh, because it's the main word, and working and working and working uh, to achieve the success.
สำหรับแรงบันดาลใจในการเป็นแชมป์นะครับของคุณ Cristiano Ronaldo อย่างแรกเลยคือเชื่อในตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำเฉพาะเพราะว่าเขาเป็นนักฟุตบอล แต่ตรงนี้สามารถนำไป apply นำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกคนทุกอาชีพนะครับ และจากนี้ไปก็จะเป็นพิธีลงนามเซ็นสัญญา
หล่อขั้นเทพมากพี่พาที่อยู่ใกล้แบบว่า ได้กลิ่นมาเลยอ่ะโอ้หล่อมาก
ขอเชิญ toyota ลีกครับเป็นทีมเยาวชนฟุตบอลที่ทาง toyota ให้การสนับสนุนครับ ตัวแทนของ toyota ลีกครับ จะมารับเสื้อเซ็นโดย Cristiano Ronaldo ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ Big round of applause for the superstar Cristiano Ronaldo ขอเสียงปรบมือกับคุณโรนัลโดอีกครั้งนะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ๆ เลย เพราะตกลงว่าโรนัลโดเนี่ยเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ต่อให้กับ Hilux Vigo Champ อีกปีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแชมป์กับแชมป์มาเจอกัน รถก็ดี คนก็ดี ขอบคุณมาก ๆ ที่เชิญข่าวรั่วคั่วร้อนมานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาดูว่าใครจะได้มาเป็นนักข่าว วี ไอ พี ของข่าวรั่วคั่วร้อน รับรองแซ่บ